เรามีเหยื่อแล้ว
ไม่หยังอีกไม่หยังอีกพี่น้อง โอ้ ไม่หยังเนาะไอ้
แม่นหยังล่ะ
ไม่หยังเนาะหัวหน้าคือห้องอกอากอกอากเกิดหยังคืนเกิดหยังคืน
ป้าดปีนี้แบบ
ปอดว่า
ไอ้เป็นนางเดี๋ยวให้นุ่มอัน ให้นุ่มเจิมก็ได้ฝากแน่น
อันพี่อาร์ตไปนั่งแน่นว่ามันคืออันนึงแน่นสิขึ้นออกอยู่ คันที่อาร์ตไปนั่งแน่นสิขึ้นออกเลย
นางเอกนางจังไหน
นั่งนั่ง
อ่า
ๆลำพร้อมบอ
โอ้
ลำลำลำ
ไอ้หนูขึ้นออกแล้วว่าคือหยัง
ซื้ออย่าง
คือสารไข่ฟองอันเป่าบุญจิน
สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายผู้มาฟังลำเลือง
อุ้ย อุ้ย ก้าวมาทางไฟกำเลือสีเทาอยู่กลางป่า
แนนมันผิดบทอะไรแนนลำผิดลิปซิง
เออ พี่น้องเอ้ย
ลำลำ
ฮะ ให้หนูล่ำตี
เออ
เอาเด้อ บุพาคือดอกไม้อยู่ในป่าพนาสน ความอดทนความสวยอลามตาผู้มา แต่ว่ามีชายพายกายทางมาแว อยู่กับแม่และเพื่อนพ้องสาวรุ่นหุ่นเดียวเป็นสาวมาบ่ได้เกี่ยวมาของเกี่ยวเสน่หา ธรรมชาติรักษาใจอยู่สบายบ่ไหววุ่นเป็นบ่คุณมันดาเลี้ยงเขียนมาจนมาใหญ่
ลูกพี่ซุ้มนี่ก็เป็น
บุพายกใส่เก่า โอ้ยก้อยลำบ่จบดอกเด้อคันสิแบบนี้เอาย่อไว้แม่นบ่ลืม
เอา
พี่น้องเอ
เอาลงเอาสิล้ง
ย
แฟนแฟนหมอลำเออ
เออ เป็นแฟนหมอลำเอ้ย
เอ อ บุพาเปรียบดังดอกไม้
เจ้าของลิปซิงมีกันมาบอกเข้าเด้ โอ้ยพี่น้องช่วยด้วย แสดงว่าแน่นป่วยบ่ได้แม่นบ่นี่
ป่วยบ่ได้เด็ดขาด
มันนั่งมันนั่งได้เบิดสองคนบ่เอาถ้าถ้า
ได้สามได้สามอยู่
คันสุดเหสีใหญ่เด้ คันสุดมาเหสีแบบพ่องๆแหม
ขันเท่านางเต็มด่างบ่ได้เท่าต้องนางจังสิแบบ
อ๋อ นั่งยอมยอม พี่น้องเบิ่งมาลังป๊าด
ได้สามอยู่
สีงามคักโพด
ยังไม่เสร็จนะครับเรายังมีอีก
เก่ายังบ่แห้งด้วยซ้ำ ยังยังมีแนวใส่อีกอยู่บ่ค่ะ
แดงข้างหลังครับ
อ๋อข้างหลังกัดใจ
นี่ดี
พี่อาร์ตเขาไม่
ที่ไหนมันเป็นนูนๆขึ้นมาครับ
อ๋อ
บ่บ่สิวาดเอาแต่ว่าบ่ได้
เป็นเหมือนโซฟาเหรอ อืมทำให้มันดูมีมิติบ่ป้าดโผดพ่อเนาะใส่อยากคุยกับสร้างผู้เฮ็ด คุยได้บ่ค่ะ ออกกล้องได้บ่
ไปแล้ว
อัดกดบ่ได้ นี่ อันให้เบิ่งให้เบิ่งผู้เฮ็ด
เพิ่นหยังครับไทยนะ
ปิด
กดปิด <laughs> นี่บ่ผู้เฮ็ดป้าด
ครับผม
ใช้เวลาเฮ็ดโดนปานใดเนี่ย
มือหนึ่งครับ
ป้าดบ่พอมือ
คำสั่งคำสั่งออกมือวานนี่ครับ
เอ้า หัวแต่เฮ็ดเมื่อกี้นี่
ครับ
จ้ะป้าดโพดโพดเนาะ อันนี้ยังบ่แล้วดีเด้ค่ะ แต่ว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เอาเอาให้กำลังใจสู้ๆเด้อค่ะ คันบ่แจ้งบ่ต้องเมื่อนอนค่ะ <laughs> แจ้งคู่มือ
ซึ่งทีมงานเนี่ย
เก็บรายละเอียดต่อไปค่ะ สู้ๆค่ะ